สวัสดียามมื้อเช้าจากบ้านสวนจ้า มื้อนี้ตื่นปกตินะคะตีห้าสี่สิบนะคะ ประมาณนี้ฮะ เมื่อคืนนี่อั่นฝนตกดีดีจ้ะ ตกบ่ฮู้ตกหมดคืนหรือเปล่าว่าข้อยก็นอนหลับก่อนเนาะ หลับก็บ่ค่อยสนิทดอกเพราะว่าเป็นอาการของอั่นสงสัยสิสวแล้ว มันก็สิหลับแบบหลับๆตื่นๆอิหยังประมาณนี้น่ะจ้ะ ก็เลยอั่นนอนหลับบ่สนิทนะคะเลยตื่นสายจักหน่อยปกติอั่นตีสี่ตีห้านี่รู้เมื่อแล้วเดะ มื้อนี้อั่นตื่นเกือบหกโมงเช้าเบิ่งแหน่ข้อยพามาเบิ่งสนามหญ้าข้อย หญ้าก็ขึ้นสูงแล้วมื้อวานนี่มาถอนได้นิดนึงนะคะ ช่วงนี้งานสิไปอั่นเฮ็ดไกลโตบ้านบ่ได้นะคะ เพราะว่าเบิ่งคุณยายเนาะต้องแอะต้องคอยเข้าไปส่องเบิ่งเลาเนาะเพื่อเลาขอความช่วยเหลือไปห้องน้ำแหน่ เอาโน่นนี่นั่นแหน่นะคะ อ่า เบิ่งมุมบอนสีข้อยหญ้าก็รกแล้ว อันเห็นใหญ่กว่าหมู่นั่นสีชมพูอยู่ตรงกลางจอน่ะ เป็นบอนสีผีเสื้อสมุทรเด้อนั่น นางใหญ่ยักษ์คือหยังนี่จ้ะ ข้างในก็สิเป็นพวกแคคตัสนะคะ ต้นไม้ของแม่ของคุณยายนี่แหละ เราจะมาสะสางให้เลาอยู่ตัดแต่งมันน่ะนะ เบิ่งดอกงามงามจ้ะสีเหลืองๆนี่เป็นดอกบานบุรีเด้อบานบุรีนี่เห็นไหมโอ้ยดอกงามอีหลีจ้ะมีหยดมาหยดน้ำเกาะดอกไม้นำจ้ะ ดอกบานบุรี บางคนก็ว่ากินได้นะคะ แต่ข้อยยังบ่เคยกิน ช่วงนี้ที่เก็บกินดอกไม้ก็มีดอกอัญชันนะคะ ดอกอัญชันกับนี่เก็บมาเป็นผักนะคะ กฐินได้ยอดเดียวครอบเก็บซุมื้อหลายมันน่ะปลงบ่ทันแหมจ้ะ <laughs> กินกับ อ่าอิหยังว่าตำแจ่วตำแจ่วซื้อเขาดอกแจ่วเขาอยู่พรเจริญแล้วเออไปซื้ออยู่ตลาดประชารัฐถุงละสิบบาทหนึ่งถูกดีนะคะ ตอนสมัยข้อยอยู่บึงกาฬแจ่วปลาร้าซื่อๆก็ยี่สิบห้าบาทเด้อนะคะ อยู่นี่แหละถูกใจหลายนะคะซื้อเทื่อละสองสามถุงพู้นเดะซื้อมาอั่นกินกับอั่นบักม่วงซื่อๆนี่แหละ <laughs> เอามาปรุงต่อเนาะแบบใส่น้ำปลาลงไปเนาะแล้วก็กินกับอั่นบักม่วงกินกับบักส้มนี่แซ่บแซ่บจ้ะ อันดอกไม้เนี่ยก็ชื่อว่าดอนย่าควีนสิริกิติ์นะคะ โอ้ยมันถูกฝนแล้วนี่มันหุบลงมาข้างล่างเลยพุ่นน่ะปกติมันอยู่ข้างบนน่ะจ้ะนี่มันกองอ้วกยวกมันอยู่ข้างล่างเลย เออเดี๋ยวจะตัดกิ่งไปชำอยู่อันนี้ก็พอได้ขายนะคะต้นนี้ก็พอได้ขายอยู่เฮ็ดใส่ถุงเนาะก็ถุงละสามสิบห้าบาทเนาะอันถุงดำก็ได้ขายอยู่ขายทางออนไลน์แล้วก็ขายอันหน้าร้านนี่แหละ ส่วนอั่นต้นไม้อยู่เรือนเพาะชำเรายังบ่ได้เปิดขายเป็นทางการเด้อจ้ะก็เฮ็ดไว้อยู่ก็มีคนแวะเข้ามาทักอยู่ก็ขายอยู่นะคะ เจ้าของก็บ่ค่อยมีเวลาไปนั่งเฝ้ามันเนาะเพราะว่าคันสิไปอยู่บนเรือนเพาะชำทั้งมื้อนะคะยายก็บ่มีคนเบิ่งนะคะ งานหลักตอนนี้คือดูแลคนป่วยจ้า ดูแลคนป่วย งานรองก็ขายต้นไม้แต่ว่างานต้นไม้เนี่ยล่ะกลายเป็นงานเลี้ยงชีวิตข้อยอยู่ตอนนี้นะ นั่นก็โพสต์หยังเพื่อนๆก็รับชมให้แหน่เด้อจ้าช่วงนี้ก็เฮ็ดคลิปพยายามเฮ็ดคลิปยาวทิ้งไว้นะคะเพราะว่า อันทั้งไลฟ์สดทั้งอันเฮ็ดคลิปยาวตอนนั้นได้ประมาณเกือบสามหมื่นแล้วแหมปะตานหยุดไลฟ์ไปประมาณสองสามมื้อ แล้วก็บ่ได้ไลฟ์บ่ได้ลงคลิปยาวช่วงหนึ่งมันก็บ่ค่อยมีคนเข้ามาเบิ่งคลิปยาวอยู่แล้วเนาะ เวลาก็ลดลงแหมตอนนี้น่ะเวลา เฉลี่ยทั้งหมดน่ะ มันนับหกสิบวันเนาะ ได้อันหมื่น หมื่นเท่าไหร่วะหมื่นเก้ากว่าๆเกือบจะสองหมื่นเองจ้ะเหลืออีกตั้ง สี่หมื่นพู้นแหมอู้ข้อยต้อง ลงคลิปยาวคือคลิปยาวน่ะถ้ามีคนมาเบิ่งเวลาจะขึ้นเร็วไลฟ์สดเวลาก็ขึ้นเร็วแต่ว่าอั่น มันผัด คลิปยาวคนเบิ่งน้อยเนาะคนเบิ่งน้อยกว่าคลิปเรียวเนาะ นั่นแหละ อ่าโอเค เช้านี้ก็พาซุมเจ้ามาย่างชมสวนเก็บผักเก็บหญ้าแค่นี้เด้อยุงเริ่มกัดข้อยแล้วเดี๋ยวข้อยสิเข้าบ้านแล้ว ต้มกาแฟไว้ เอ้ยเสียบปลั๊ก น้ำร้อนไว้เดี๋ยวสิไปชงกาแฟกินก่อน ก็ขอให้มื้อนี้เป็นเช้าที่ดีสำหรับทุกคนนะคะมีโชคมีลาภ ถูกหวยรวยเบอร์ ค้าขายร่ำรวยนะคะมีผ่านทุกอุปสรรค ทุกอย่างไปได้อย่างราบรื่นนะจ้าสวัสดีจ้า